ฮุนเซนผวาโดนบุกโดยรถถังและหน่วยรบพิเศษ BHQ หนึ่งกองพันผลัดกันเฝ้าบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมติดตั้งสายถ่ายทอดสดกรณีฉุกเฉิน หลังสินค้าพื้นฐานในประเทศพุ่งสูงกว่าไทยเกือบ สอง เท่า สถานการณ์ในกัมพูชาช่วงนี้เดือดปุดๆอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะนี่อาจเป็นมรสุมครั้งใหญ่ที่สุดของตระกูลฮุน นับตั้งแต่ขึ้นสู่อำนาจ ขณะนี้ทั่วโลกกำลังล้อมกรอบกัมพูชาไว้ทุกด้าน ผังจากโลกตะวันตก และแรงสะเทือนจากภายในประเทศเอง สาเหตุหลักมาจากสิ่งที่ประชาคมโลกยืนยันตรงกัน กัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ตั้งแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์จนถึงเครือข่ายสแกมเมอร์ที่สร้างความเสียหายทั่วโลก ตอนนี้สหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ รวมถึงอีกหลายประเทศกำลังร่วมกันจัดการอย่างจริงจัง โดยเฉพาะสหรัฐที่เพิ่งประกาศยึดทรัพย์สินเครือข่ายกัมพูชา มูลค่ากว่า ห้าแสนล้านบาท ผลกระทบจึงลามไปถึงแรงงานกัมพูชาทั่วโลก เช่นเกาหลีใต้ แรงงานกัมพูชาถูกกดดันอย่างหนัก หลายคนเริ่มถูกเลือกปฏิบัติ ถูกกดดัน และบางรายถูกปฏิเสธจ้างงานโดยตรง ล่าสุดเพจสาธารณะชื่อชิมลางที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่ง ล้านคน ออกมาเปิดเผยข้อมูลเชิงลึก ถึงการเคลื่อนไหวของฮุนเซนเริ่มแสดงอาการหวาดระแวงอย่างเห็นได้ชัด ค่อนข้างชัดเจนว่ากำลังกลัวที่จะถูกโค่นล้มอำนาจ โดยมีดีเทล ดังนี้ ด้านการเมืองภายในก็ไม่สงบ ฮุนเซนถึงขั้นกลัวจะโดนยึดอำนาจ ต้องสั่งให้หน่วยรบพิเศษ BHQ พร้อมรถถังหนึ่งกองพัน มาอารักขาที่บ้าน แถมยังเอาสถานีโทรทัศน์ไปไว้ในบ้านตัวเองด้วย เพื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งข้อมูลดังกล่าวก็ไปตรงกับที่สื่อใหญ่ของไทยได้นำเสนอ โดยทางด้านเพจเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามัน ได้สรุปคร่าวๆมาว่า ข่าวนี้มีสื่อของไทยสำนักหนึ่งยืนยัน ดังนั้นขอรายงานไปด้วยเพราะมีอ้างอิงแล้ว ทางสมเด็จฮุนเซนสั่งหน่วยงานสื่อสารติดตั้งเสารับส่งสัญญาณออกอากาศถ่ายทอดสดที่บ้านพักเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยสื่อของไทยอย่างท็อปนิวก็รายงานว่าฮุนเซนมีความหวาดระแวง เนื่องจากตอนนี้สองผู้นำกัมพูชากำลังรับความกดดันภายในประเทศและนอกประเทศ จึงมีคำสั่งให้ติดตั้งเสาส่งสัญญาณไว้ที่บ้านพัก หากเกิดเหตุด่วนเหตุฉุกเฉิน ท่านจะได้สามารถแถลงข่าวถ่ายทอดสดจากบ้านพักได้เลย แม้ดูเหมือนเป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ แต่มันก็สะท้อนว่าความมั่นคงของตระกูลเริ่มสั่นคลอนแล้ว การเตรียมการของฮุนเซนในครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากกระแสสังคมของคนเขมร อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังหลายราย เริ่มออกมาวิจารณ์และท้าทายอำนาจของตระกูลฮุนอย่างเปิดเผย เพราะนอกจากโกงกินแล้วยังทำให้ประชาชนจำนวนมาก อดอยากขาดแคลน จากค่าครองชีพที่พุ่งไม่หยุด อย่างเช่นล่าสุดได้มีคนเขมรออกมาโพสต์ ภาพสินค้า เจ็ด อย่างจำพวกน้ำมันพืชน้ำปลาน้ำตาลผงชูรส มีราคาสูงถึง ห้าหมื่นห้าพัน เหรียญหรือประมาณ สี่ร้อยหกสิบ บาท ซึ่งแพงกว่าไทยเกือบ สอง เท่า กระทบประชาชนโดยตรงทั่วประเทศ แต่อย่างไรก็ตามด้านสอมรังสีผู้นำฝ่ายค้านที่ลี้ภัยอยู่ต่างประเทศ ได้ประกาศตั้งรัฐบาลพลัดดินเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีชาติตะวันตกคอยสนับสนุน สิ่งนี้สะท้อนได้ว่าสถานการณ์เปลี่ยนอำนาจในเขมรอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว กัมพูชากำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญของอำนาจทางการเมือง และคำถามที่ทั้งโลกกำลังจับตาคือสองพ่อลูกตระกูลฮุนจะประคองอำนาจได้อีกนานแค่ไหน ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ